นี่จำไม่ได้อันนี้เปลี่ยนประตูไหม นี่เปลี่ยนประตูไหมเร็วเข้าใจไหมหรอกไหมเออ
ห้าไก่ ห้าไก่
เรียกเพื่อนมา come on เร็ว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 
อ๋อ
เก็บเก็บเดินเก็บเก็บเดินเฮียเฮีย นี่จำไม่ได้อันนี้เปลี่ยนประตูไหม นี่เปลี่ยนประตูไหมเร็วเข้าใจไหมฮะ
ว่าใจเดินบน
เออบ้านหลังนั้นหายไปไหนวะเสือวะ
ไม่ปอบ ไม่ปอบวางนี่
มันหายไปไหนวะ
ฮะจะมือเลย
นึกว่ามันยกบ้านหนี
เขาเปลี่ยนประตูนี่เขาเปลี่ยนประตูดูยัง ฮะพาเมียมากัน
อ๋อพาเมียมาด้วยเหรอเออพกเมียมาด้วยเหรอโน่ะโอ้
พาเมียมากัน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบิร์ดที่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
FC ตามมาอยู่
ติดทำเอ้าเมียมาพาเมียมากันพาเมียมากันเอ้ย ไหนอ่ะ โอ้ เดี๋ยวมาเข้าบ้านมาดูมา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 เข้าบ้านมาเข้าบ้านที่ไหนที่นี่ก่อนมา ล้างมือยัง ล้างมือยัง
พี่แล้วก็ เมียเสือคุ้นขึ้นเยอะเลยเหรอ กินตามมารยาท
กินแต่มารยาทเปเลยพวกนี้
กินตามมารยาท
นะกินกันไหม
ไม่ทะเลาะนะ
เอานุ่มไหม นุ่มไหมโอ้นุ่มไหมโอ้นุ่มไหม เดี๋ยว กอดที่ กอดสิกอด
ไอ้ยอ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
ไปเอาข้าวมา เอาขึ้นนั่งนะ
แตกมาไหมจุ๊บเก้ายอ
มาขึ้นนั่งนะ
โอ้ย โอ้ยมันเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
บางทีมึงก็มาเกิน
ขึ้นตับได้แล้วใช่ไหม ไอ้เนี่ย
มันต้องระดับเดียวกันเนี่ยครับ
มึง
เหมือนกัน
อะไรแต่เอาไปเลย เอาไปเลย ฮะมึงเอาโควิดมากันไหม อะไรไปบันเบอร์ฮะ
มีอะไรจะบอก
มีอะไรบอกมาดิบันเบอร์ฮะ
โอ้ย
สุดเลยว่าโดนนี้สุดเลย
ตามมี ไปกันไหม
มีแบบไหนเลย ฮะ
มีคนถามหาเยอะเลย
กูรักมึงกูรักมึง กูรักมึง
อะไรของมันไอ้เจ้า
กู รักกัน กูรักมึงเข้าใจไหม ฮะ กูรักมึง รักไหม
เนี่ยซื้อแล้วตลกบริโภคนะเมียนะ
กูรักมึง กูรักมึงกูรู้แล้ว ฮะไหนมึงลงไม่ได้ ลงไม่ได้เยอะเกโก้ เกโก้เกโก้
เอาเร็ว
เกโก้ขึ้น เร็ว อย่ามีเคย ตกพื้นมาแล้ว ฮะ มันเบื่อ อีบอกอะไรอ่ะ ไม่มา อยู่เลยบายใจนะ ฮะ
เวตักข้าวอย่าอยากกินนะ
ไม่มันอิ่ม มันอิ่ม
กินมาตลอดเส้นทางเนี่ยนะ ลงดีๆอ่ะ
เดี๋ยวช่วยจับ
โอ้ไม่ลง
นอน
โอ้ย ยอด
อยากน้ำมันนะ
จากหน้าบ่
กินน้ำจะกินน้ำไม่
กินน้ำบ่ ฮะ
ดื่มคนน้ำ
มึง ขึ้นมากันละมาขึ้นมาทำไม มาขึ้นมาทำไม
มันแก้ว
เนียดไปนะ
เกี่ยวก็ได้
เก็บไปกินงานท่านเดี๋ยวเวลาผมไม่อยู่ เวลาผมไม่อยู่เก็บไป
เอาให้เมียเลย
ก่อน เอาเร็ว
ไอ้ไร มาดูต้องมาดูต้องมาดู
โอ้ยชัด
ปอนตะ
ปอนแล้ว เอาปอน
มาจอนกินไม่ได้
ไม่จอนตรงเงียบ เงียบ เงียบ
ให้มัน
กิน
อย่าลีลาตา
เออกินนะกินเก่งใจ
ดีค่ะ
นี่จะไม่เรียกไม่มานะจะมาไม่ได้ฮะ
เออก็ว่าเข้าใจว่า เขาย้ายบ้านหนีไปแล้ว ก็วิ่งหลายรอบนะแต่ไม่เคยเห็นเลย
ตอนมันเข้าไม่เห็น
เอ็นพี่เสือเอ็นพี่เสือ
<laughs> พี่หนีมาอยู่ข้าง
ไอ้ท็อปอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดี ไม่ดีท็อปอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวคุกก็งับเลย
อย่า มึงให้ไปก่อน ไม่ได้ เอออะไร
อุ้ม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 ไม่อุ้มหมี
มันลงเลยใหญ่
เออ เอาจะคายอยู่อย่างนี้ไม่ได้
อุ้ม
อุ้ม
อุ้ม อุ้ม เจ็บไหม
หมาจร นี่หมาจรนะดิ
ไล่เรื่องน่ะ อย่าไปเคยแตก มีไก่ อาบน้ำไป อาบน้ำไป อาบน้ำไหม แต่ว่าอาบน้ำนี่คือไม่มาแล้วเลยเป็นเดือนแล้วเลย
หลุดหลุด
ไปเลย
ไปเลย
เอาไปเมียไปไปเมียเมียไป
ๆเอ้า
ไปเลย
ไปเมียเมียไป นอนหลับฝันดีแล้วคืนนี้
ไปแล้ว ไปเลยเว้ย ฮะ ไปเลยเว้ย
สองตัว
ไปกันนะ
มันจะไป
ไปนะนี่ไปนะ
บายบาย เมีย เมียก็ไปแล้วเมีย
บาย
เตือนมึงเรียกเมียไปด้วย
นี่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมัน